ลูกมันก็อันนั้นเนาะแม่ไปกับมันทุกที่นะเอาไปด้วยตลอดนะแม่
โอ้ลมดีเว้ยช่วงนี้
พวกตัวพวกลูกน้องมันก็โอ้ ถ้าไม่ชอบแบบมันก็คงมาอยู่กับมันไม่ได้เนาะแม่
อืม
มันก็คือแบบชอบเหมือนกันแหละถึงมาอยู่ ด้วยกันได้
มีอองดีอะที่ชอบอยู่ แต่คนอื่นไม่ได้เรื่อง ใช่ไหมชื่ออองลี
อืมอองลีคนถ่ายคลิป
อีก นอกนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่
ไอ้พวกนั้นเป็นคนตัดต่อส่วนมากก็อยู่ตัดต่อ อองลีเป็นคนถ่ายถ่ายเสร็จอองลีก็ต้องส่งมาให้พวกนี้แล้วพวกนี้ก็ตัดต่อเรียบเรียงนะแม่
อืม
เรียบเรียงแล้วมันกระดับเหตุการณ์อย่างเงี้ย ตัดทำเอฟเฟกต์ทำนั้นกว่าจะได้แต่ละคลิปมันก็ยากอะแม่เขาใช้เวลาหลายวันเลยนะ
อืม
เหมือนไอ้คันเลนน่ะ
ดูมันไปถ่ายแต่ละทีบางคลิปแม่งเป็นเดือนเพิ่งลง
มันจะได้แต่ละคลิป โอ้ย ค่ะ แต่คลิปมันอาจจะเดือนหนึ่งมันจะถ่ายทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็ มันก็จะตัดต่ออาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละคลิปอย่างเงี้ยแล้วก็ลงอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละคลิป
อืม อืมก่อนอันนี้มันก็อัดไปเรื่อยๆใช่ไหมจะถึงคิวลง
คิวลงก็ลง ก็มีคนตัดต่อ ทีมงานตัดต่อแล้วตัดต่อเสร็จก็ต้องมานั่งดูว่าตรงไหนผิดพลาดแล้วแก้อีก
เล็งตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ยพวกรถผลไม้เนี่ย
ก่อนจะลงอ่ะ
พวกของสดมันจะวิ่งเร็วกันตลอด
มัน
ก็ไม่หวั่นด้วยนะ
เออ วิ่งแชร์ขวาแล้วแหละพวกเนี้ย
มัน
วิ่งเร็วด้วย
มันจ้างเขาเงินเดือนอย่างงี้มันก็ดี ถ้ามันไปจ้างเขาตัดต่อคลิป มันก็คลิปละ40,000 50,000เลยนะแม่
เอาเป็นทีมงานดีกว่าเราดูได้อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วม
ดูได้อะไรได้อะ
ันอยู่มันบอกว่ามันอยู่กับทีมงานมาตั้งแต่เงินเดือน5,000นะแม่
อืม
บอกแต่จ้างทีมงานเงินเดือน5,000เด็กน้อยแถวบ้าน ที่เรียนจบมาแล้วไม่รู้จะทำงานอะไรก็เลยเอามาหัดมาสอนกับมืออะมันบอกอะ
เออ
มาสอนกับตัวมันสอนตัวต่อตัวเนี่ย เด็กน้อยของมันก็พัฒนาของมันไปเองคือเขาเก่งไงมันบอกอะ
อืม
จนแบบ คิดอยู่เลยว่าถ้าเขาไม่อยู่ด้วยวันหนึ่งแล้วอ่ะมันคงเสียใจมากๆมันบอกอ่ะ
อืม
อันนี้มันพูดจากใจอะดอก เพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่เงินเดือน5,000จนตอนนี้แบบแต่ละคนเงินเดือนหลักหมื่นอะบอกแต่มันก็ไม่ได้บอกนะว่ากี่หมื่นอะ
อืม
แค่ว่าหลักหมื่น ไออองลีเนี่ยอยู่ตั้งแต่ม.6บอกอ่ะอยู่กับไอ้แจ็คอ่ะ
อืม
จนตอนนี้เรียนจบแล้ว ไอ้เจอีก อยู่กันมาตั้งนานแบบ กับไอ้อองลีเนี่ย
โอ้โซนนี้แม่งร่มดีจังยาว มาตั้งหลายโลแล้วเนี่ย ต้นไม้เนี่ย
คลิปหนึ่งมันก็ได้ค่าสปอนเซอร์เยอะอยู่นะหนูว่านะ
เยอะดีเพราะ
ไม่งั้นมันก็ไม่ลงทุนขนาดนี้หรอกมั้ง
ดูจากการลงทุนมันก็น่าจะใช่แหละ
ค่ายอดวิวค่าสปอนเซอร์ค่าโฆษณา
อืม ไม่งั้นมันไม่ลงทุนแต่ละคลิปเยอะหรอก แล้วก็แต่ละคลิปต้องมีรายจ่ายไหมล่ะ
มี
เออมันต้องได้กำไรขนาดไหน
แล้วพอมันได้เงินมามันก็ต้องเสียภาษีเปอร์เซ็นต์แล้วก็จ่ายลูกน้องกันแต่ละเดือน
เออ
ค่านั่นค่านี่
แต่โอ้โหแต่ไอ้มิสเตอร์บีสนี่ก็โอ้ย
มีประเด็นเกินขอบเขตแล้ว
ไม่อยากจะไปเปรียบไม่อยากจะไปพูดถึงหรอกมันลงทุนแม่งเอาระเบิดปืนใหญ่เลยนะ
แล้วแม่คิดดูว่าต่อคลิปมันจะได้ตังค์มหาศาลขนาดไหน
ใช่ เออเพราะนั่นมันลงทุนขนาดไหน แล้วแบบ
แล้วมีสปอนเซอร์ด้วยฮะ
โอ้มันก็ลงทุนไม่รู้กี่ร้อยล้านมันโอ้
ไอ้เตอร์บีส่วนมากมันไม่ค่อยเอาสปอนเซอร์หรอกเพราะว่ามันมีของมันเอง
ของมันเอง
มาโทรเรียกมาปรับมาอะไรให้มันคือมันทำให้หมด เข้าบ้านมันร้านค้าร้านขาย
ไม่ เขายื่นของให้เนี่ยเออให้
คุยดี สบายดีมันก็จะสบายดีเจ้า
ไม่มันเป็นคนที่ไม่ชอบประเทศเรานะเหมือนมันเอาภาษาเรามาล้อเลียนไงไม่รู้
มี แยก มีแยกนี้
ความคิดนะไม่รู้ว่าใครมีภาษาก่อน
ก็ตั้งแต่งวดที่แล้วเนี่ยแยกนี้เนี่ยยังไม่เสร็จ
ทำถนนถนนก็ดี
สวัสดีก็ไม่สวัสดีสบายดีซะงั้น
อืม มันก็ยกมือขึ้นด้วยนะแม่อยู่ในเมืองอ่ะโรงแรม สะอาดสะอ้านเงียบดี ในเมืองมันดูดีอ่ะมันดีอ่ะในเมืองมันอ่ะ แต่บ้านนอกมันไม่ดีอ่ะเหมือนเด็กไม่ได้หนังสืออ่ะเหมือนมันไม่ได้เรียนกันนะ
แสงอรุณรีสอร์ทโอ้อันนี้ก็
แค่เขายื่นของให้เนี่ยเป็น โอ้วัดยกมือขอบคุณเขาไหมล่ะบอกไม่
อืมไม่
หยิบเฉยมองหน้า ไม่ให้หน้าให้กินน่ะ
แหมจับความเร็ว30เพื่อ
ให้ใครขับ30
เออ เนี่ยแค่คันโน้นก็40 50แล้วน่ะข้างหน้าน่ะ บางทีจำกัดความเร็วก็จำกัดน้อยเกินให้เขาคานเลย
มึงก็ให้เขาเข็นเนาะ
เออ ถ้า30อะรถติดกันหางไปถึงโน่นอีก
แต่น้อยเจอที่จะเจอคนเราไม่มีมารยาท ถ้าไปเดินตลาดอะไปตลาดสดแม่ค้าในแม่ค้าอะแม่
อืม
ไอ้พวกเนี้ยไม่มีมารยาทยัดเยียดเห็นเราถ้าเราพูดภาษาไทยกับมันเนี่ยมันยิ่งขึ้นราคาไปดื้อๆเลย
เหรอ
หน้าส้นตีนหนูบอกบาง หนูก็ด่าแล้วบางทีหนูก็ด่าแล้วแม่บอก สมัคร YouTube Premium ให้แม่เลย20 บาท
เอ้า พรีเมียม20 บาทเองเหรอ
20 บาทเอง สมัครกับคนอื่นนะ
อ๋อ
ไม่ใช่เมลตัวเองถ้าเมลตัวเองแพง200 300ปีนึงก็700 800
นี่ที่ท่องเที่ยวอะไรเนี่ย หาดบ้านกู เกาะทะลุ
หมักในรำคาญมันเปิดฟังหูฟังมัน แสงกลางคืนโอ้แสงปิดของมันก็ตื่น
ฟังหูฟังนอนเลยเหรอ ข้างหลังข้างหลาย
ข้างหลาย
<laughs> กำลังว่าง
กำลังเห่อไงบ๊อบ
<laughs>
เดี๋ยวมันไม่เห่อมันก็เขี่ยมันแก้วอ่ะ เดี๋ยวนี้กำลังเห่ออยู่ไง
เนี่ย
ฟังนอนนะแม่ไม่รู้ว่ามันฟังนอนทุกคืนนะแม่
ประจวบ
ไอ้ที่ฟังหูฟังอะเธอหูฟังเขาหายไปโอ้ก็อยู่ที่นอนนั่นแหละมึงก็หาเถอะมึงก็นอนตรงนี้
ออกจากนี่มาก็ต่อไปก็บางสะพานเออ บางสะพานก็อยู่ประจวบอยู่
แม่เชื่อไหม ยาดมมันอะแม่ มันหาทุกเช้า
อืม
มันตื่นขึ้นมามันหาเลย แล้วมันถามใครถามหนูว่ายาดมมันอยู่ไหน กูไม่ได้ดมกับมึง
ขอให้ได้พูดรู้กับเขา
บัวชมพูรีสอร์ท บางสะพาน47 โลโอ้ ชุมพร146 โลนู่น ยังไม่ถึงง่ายช่วงประจวบนี่ยาวยาวอยู่
เออหนูเบื่อมากเลยประจวบชุมพรเนี่ย ยาวเลยนักหนาวะ
จบยาว เห็นไหมบางสะพานยังไม่ถึงเลยบางสะพานยังอยู่ประจวบอยู่นะ
แม่คิดดู จากกรุงเทพไปชุมพรเหมือนจะใกล้นะไม่กี่จังหวัด
โอ้ รถ โอ้เขาขนใบอะไรวะนะ
แต่แม่งยาวชิบหาย
นี่บางสะพานสแก
แล้วก็งานอะไรแบบว่า
อืม
เสื้อสีเหลือง
ใส่เสื้อเหลืองซะด้วยนะมึง
งานพระเจ้าอยู่หัวนี่นะมั้ง เสื้อสีเหลืองอะเนาะ เอาลงงานเนี้ย งานกีฬาสี แม่มีเสื้อสีเหลือง มันเสื้อทำงานมีสีเหลืองด้วยเหรอแม่
นี่ไงก็ยังว่า
มัน
นี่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 เจอละหารถอันนี้อยู่ลงใต้เนี่ยโอ้ยเจอจนได้เนี่ยรถขนฟางเนี่ย <laughs> นี่
รถคันแค่นี้มันขนเอาซะ อย่าง
เอกลักษณ์เลยอ่ะถ้าลงใต้อ่ะ
ขนเท่ารถพ่วงเหรอ
<laughs> เอกลักษณ์เลย
ขนไปทำอะไรวะ
<laughs> ถ้าขาขึ้นก็จะเป็นไอ้ รถเทรลเลอร์ที่ใส่เปลือกไม้อ่ะที่ใส่เปลือกไม้ที่เป็นซีกไม้ซีกไม่ซีกอ่ะใส่เต็มคันอ่ะอย่างนั้นอ่ะ แสดงว่าใต้เลยนะลง
ขับรถนี้จะได้เยอะไหมวะ
โอ้ยพวกคันใหญ่ๆมันได้เยอะอยู่แล้ว
หรือว่าไอ้พวกขับรถคันใหญ่มันได้เยอะนะแม่
มันจะมีค่าเที่ยว
ลุงติ๊กแกงใต้
ไปลงก็ต้องมีค่าลงอีกเนาะ
ค่าลงมีไอ เขามีให้นะทางบริษัทเขามีให้ค่าลงให้ไปกับรถ
ดีจัง
อะไรดีครับ
โอ้แม่อะไรกับบริษัทแค่นี้
ไม่แต่ก่อนบิ๊กโฮมเห็นไหมล่ะที่ฉันทำอ่ะเวลารถใต้ขนไม้ไปจากนราธิวาสเนี่ยขนไม้ไปลงที่ร้านอ่ะเขามีค่าลงให้คันละพันเท่าไหร่1,200หรือ1,500วะแต่ก่อนอ่ะแล้วก็มีค่าน้ำคันละ400ต่างหาก
10 กว่าปีที่แล้วนะ
เออนั่น10 กว่าปีที่แล้ว
วันนี้ไม่เอาวันนี้ไม่4-5 พันเลยแล้วทั้งนั้นแหละ
<laughs> ตั้งแต่อยู่บิ๊กโฮมตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นลงมานี่ป่านี่เขียวหมด
โอ้ยบาแตกบนเนี่ย
เดี๋ยวให้อัพแอปตอนเล็ก
บางทีแดงช้ำหมดบาเนี่ย ลงไม้แต่ก่อนน่ะ
ๆเมาทุกวัน
เออ
กินเหล้าทุกวัน
มัน ไม่กินยังไงนะโอ้โหก่อนละคันละ400ค่าน้ำ ไม่กินก็เสียเปรียบเขาดิเขากินกันหมดอ่ะ
เออ เมาทุกวันแม่ท้องอัพ
เออ
แม่ท้องอัพบอกขับตามไม่ทันน่ะเอารถน้าลานเนี่ยไปน้าลานไปไม่ต้องขับเดี๋ยวขับเองท้องใหญ่ด้วย จะคลอดแล้วมั้ง
โอ
โมโหกลับบ้านไม่ตรงเวลาไงทุกวันเลยอ่ะไม่เคยตามเวลาเลย
้ มันลงโอ้ยลงไม้ทุกวันก่อนอะมีไม้ให้ลงทุกวัน คันเอ้1,200หรือ1,500นี่แหละคันนึงอ่ะแต่ก่อน คันนึงก็
โทรไปไม่รับกลับบ้านไม่เคยตรงเอา
บางวันก็ลงสามคัน
ไม่รับพ่อ
สองคันสามคัน ค่าน้ำคันละ400สามคันก็1,200แล้ว1,200ซื้อเหล้ากัน ตาเปียกกันแล้วอะ ซื้อเหล้าขาวทั้งนั้น
นาราเนี่ยที่ตายไปเนี่ยแม่งดีจังเลยเด้อ
ตายเลยใช่ไหม
สงสารแกจังเลยไม่ได้ไปอะไร หนูไม่มีตังค์เลยนะเอาพาไป เออพาไป อะไรทำอะไรได้ตังค์บอกเดี๋ยวทำให้ ขอให้แบบให้แกได้ตังค์แกทำแล้วแก
อืมแกไม่น่านั่นเนาะ ว่าแล้วก็
ทำงานจนตายอ่ะ อย่างนี้
นี่ไงหงส์โอ้ย
มองไม่เห็นเลย
ลืมหันไปดูหงส์โอ
ลืมเหมือนกันป้กติมันจะอยู่กลางถนนนี่
ย
ฝั่งนี้ไม่ได้เห็นฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็น
อืมก็มัวแต่ห่วงดูรถเถอะ
เออ
ห่วงดูรถไอ้สิบล้อคันเมื่อกี้อยู่
เราไม่ได้ดู
ไอ้หันมาอีกทีผ่านหงส์มาแล้วกะว่าจะหันไปดูหงส์ซะหน่อย
ลืมดู เห็นแต่ตีน ไอแอปเห็นเต็มเต็ม
<laughs>
เห็นแค่ศาลา
ถ้าขากลับไปเห็นเต็มๆเลยนะ ประจวบเดี๋ยวใกล้ชุมพรหน่อย